สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k แก้วตู่ วันนี้ เช้า ก็ต้องมีหน้าที่ ต้มน้ำสมุนไพร ลวกเลยนะ ลวกนะ ร้อนนะลูก ร้อนหนู แก้วตู่แก้วตู่แก้ว ยังร้อนอยู่หนู แก้ว นั่น แม่บอกแล้วร้อน ไม่ฟังแม่เป็นยังไงล่ะ กาแฟเช้าเช้า ต้มน้ำ ต้มน้ำร้อน ชงกาแฟ แก้ว อ่ะ เอาลูกอ่ะ รอก่อนลูก หนูเอาอะไร ช่วยไปหมด ว้ายขนมปังหมด ไปเลย แก้วตู่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แก้วตู่ ดูความน่ารักกัน แบ่งปันความน่ารัก เพลินเพลิน เพลิดเพลิน จำเริญใจ เราสองคน กล่าวไว้ นี่ไม้เอาไว้กัด ให้แก้ว กัด